สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องตั้มบ้านบ้านนะครับ วันนี้เราจะพามาทำกะเพราหมูชิ้นกันนะครับ ว่าเรามีอะไรบ้างครับ อันดับแรกครับหมู หมูสันในครับ เนื้อสันในของเนื้อหมูนะครับ แล้วก็พริกกระเทียมนะครับผม แล้วก็ใบกะเพราครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเอาหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะครับผมวิธีการหั่นหั่นหมูนะครับ ให้เราดูหน้าที่ว่าหนาแล้วก็บางที่สุดนะครับ ก่อนอื่นครับ เราก็หั่นเป็นแว่นๆก่อนเห็นไหมครับ เราก็หั่นความหนาตามที่ต้องการครับ แต่อย่าหนามากนะครับ เพราะว่าถ้าหนามากหมูหมูมันอาจจะสุกไม่ถึงชั้นในนะครับ ให้หั่นบางๆครับที่แดงนะครับ เพราะว่ามันติดมันครับ มันน่ากินกว่ากันครับผม บางคนแล้วแต่จะชอบเป็นหมูสามชั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าหมูสามชั้นอาจจะติดมัน แล้วแต่คนชอบนะครับว่าแต่ผมชอบหมูสันในครับผม เพราะว่ามันมีติดมันเล็กน้อยครับเราเอาพริกกับกระเทียมที่เราเตรียมมานะครับ ใส่ลงมาเลยครับ แล้วก็ตำโขลกให้เข้ากันครับ แต่อย่าละเอียดมากนะครับ เพราะแล้วแต่คนชอบบางคนชอบละเอียดบางคนก็ชอบหยาบๆครับผม ตำมาเลยครับก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ตักใส่ถ้วยเลยครับเดี๋ยวเรามาชมตอนผัดกะเพราหมูชิ้นเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ในกระทะ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าเราผัดให้พริกกระเทียมมันหอมก่อนนะครับ เราก็ใส่หมูตามลงไปรอแป๊บนึงครับ ให้มันพืชมันร้อนก่อนครับเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมกับพริกลงได้เลยครับผัดให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับผมนะครับผัดไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ใส่หมูลงไปครับผม หมูเนื้อแดงครับสันในที่เราหั่นเมื่อกี้ครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วค่อยผัดไปเรื่อย แล้วใส่น้ำลงไปนิดหน่อยครับผม ใส่น้ำปลาประมาณช้อนหนึ่งครับ น้ำปลาประมาณช้อนหนึ่ง ชูรสประมาณหน่อยนะครับประมาณปลายๆช้อนครับ แล้วก็ ใส่ซอสฝาเขียวนะครับลงไปช้อนหนึ่งครับผม แล้วก็ใส่นะครับใส่ไปเลย ตามด้วยน้ำตาลสักครึ่งช้อนครับ แล้วก็ผัดไปเลย ถ้าดูแล้วสีมันยังไม่สวยนะครับให้ใส่ซีอิ๊วดำสักหน่อยนะครับผม ถ้าเราดูแล้วมันแห้งเกินให้เราใส่น้ำตามน้อยทีทีน้อยนะครับผม ตอนนี้เราก็ใส่ใบกะเพราลงมาได้เลยครับ พอให้แค่ใบกะเพราพอสลบสลบนะครับแล้วเราก็ปิดแก๊สเลย ดูครับให้ใบกะเพรามาแล้วสลบลงนะครับ แล้วปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วแค่นี้ก็อันเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่จานครับว่าน่ากินขนาดไหนครับผม กะเพราหมูชิ้นนะครับ น่ารับประทานไหมครับ เป็นไงครับกะเพราหมูชิ้นครับ ตั้มบ้านๆครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องตั้มบ้านๆนะครับได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ